ค่ะวันนี้จุไรก็จะมา แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเครือข่าย network นะคะ MLM นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมธุรกิจที่เป็น network เนี่ยเขาถึงมีคำที่พูดว่าส่วนมากคนรวยเขาจะมองหาธุรกิจ network นะคะ แต่ส่วนมากคนทั่วไปเนี่ยเขามองแต่จะหางานทำเพราะว่า ธุรกิจ MLM เนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นระบบที่บริษัทเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้เขาสามารถมียอดขายที่ได้เร็วกว่า <coughs> เป็นระบบ direct ที่คุณต้องมานั่งจ้างพวกดารามาโฆษณาถูกไหมคะ คุณต้องเสียเงินจำนวนมากมาย แต่ธุรกิจ MLM Multi Level Marketing ที่เป็น Network เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่แบบทำได้เร็วลงทุนก็ไม่สูงมากเสร็จแล้ว เขาก็จะใช้เรานะคะ บริษัทก็จะใช้เราให้เป็นนักประชาสัมพันธ์นักโฆษณานะคะ เพราะว่างานทุกอย่างนะคะ ทุกบริษัทหรือว่าไม่ว่างานอะไรที่เราทำโรงพยาบาล ช่างเสริมสวยตำรวจทหารหมอทุกคนนะคะ ถ้าเขาเปิดโรงพยาบาลคุณก็ต้องหาคนเหมือนกัน แต่ว่าที่บอกว่าธุรกิจ network เนี่ยที่จุไรทำเนี่ยเพราะว่ามันลงทุนน้อยแล้วสามารถที่จะรวยได้เร็วเร็วที่สุด เพราะแต่เราต้องมีความมั่นใจนะคะ ก็คือหนึ่งธุรกิจเนี้ยมันก็เหมือนเราเรียนหนังสือถูกไหมคะ เราเรียนหนังสือป หนึ่งถึงจบมหาลัยเนี่ยมันต้องใช้เวลา น่าจะ สิบห้า ปีนะคะ สิบสี่ สิบห้า ปีเนี่ยพอจะจบเรายังเรียนได้เลย แต่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีคน support เรา คือเราต้องทำให้สำเร็จเพื่อเรามองหาแค่งานประจำเรียนมาตั้งเยอะนะคะ ใช้เงินเป็นล้าน แต่ว่าเรามาแค่หางานประจำแต่ว่าพูดถึง งานที่เป็นระบบ network นะคะ เราเนี่ย เราเข้ามาเรียนเราก็เรียนรู้ฟรีนะคะ เราก็ต้องอ ประชาสัมพันธ์บอกต่อให้คนเนี่ยเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ เปลี่ยนที่ซื้อจากที่เราซื้อทุกวันแล้วเนี่ยเราไปซื้อตามร้าน แนะนำคนไปกินร้านอาหารไปนวดหรือว่าไปทำสปาไปคลินิกผิวหนังพวกนี้เราไม่ได้อะไร แต่ตัวเนี้ยเราแค่ เปลี่ยนนะคะ ใช้เครื่องมือเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยเรามาซื้อของออนไลน์แทน บริษัทเขาก็จะให้ค่าแนะนำค่าประชาสัมพันธ์เรานะคะ เราต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วปกติ แต่การที่เราไปซื้อผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น บิ๊กซี ลาซาด้า network เว็บพันล้าน เว็บถูกดีเว็บต่างๆ ที่จุไลทำในส่วนของ บริษัทนี้นะคะของอินดีมเนี่ยที่เป็นเจ้าของโดยคุณก้องอายุน้อยร้อยล้าน เป็นทั้งดารานักแสดง มีประสบการณ์ทางด้าน network เนี่ยมามากกว่า ยี่สิบ ปี แล้วเขาก็รวบรวมของ โอท็อป ของไทยเนี่ยเพื่อเข้ามาในสู่ธุรกิจเพื่อให้เขามีลูกค้าประจำเพราะว่าถ้าเกิดเขามีลูกค้าประจำเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยเขาเติบโตมากตอนนี้แค่ สอง ปีก็ธุรกิจเติบโตเป็นพันล้านแล้วนะคะ ก็คืออยากจะให้ เพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ ถ้าคุณได้เข้ามาสู่ธุรกิจ network นี้แล้วก็คืออยากให้เราเหนื่อยแค่ช่วงแป๊บเดียวอาจจะหกเดือน หนึ่งถึงสาม ปีเราเหนื่อยแค่ช่วงนี้ แต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเราเกษียณเนี่ยเราไม่ต้องมาทำงานนะคะ เพราะว่าที่จุไรทำงานที่โรงพยาบาลคนผู้สูงอายุเนี่ย แก่ตัวมาเนี่ยเขาก็ ป่วยแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเป็นล้านเป็นสิบล้านมารักษาตัวเอง ไม่ว่าจะโรคความดันสูงเบาหวานความดันมะเร็งทุกโรคนะคะเนี่ยถ้าเกิดเรามีชีวิตที่สบายเราก็ไม่ต้องมานั่งนอนเจ็บนอนป่วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยทำงานจนอายุเจ็ดสิบ หกสิบคุณก็ทำงานเอามารักษาตัวเองนะคะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนนะคะ คือแรกๆเนี่ยเราต้องอดทนนิดนึงเหมือนเราเรียนหนังสือเนี่ยเราก็ต้องสอบให้ผ่านนะคะ เราก็ต้องพยายามเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ทุกอย่างด้านสินค้าระบบการทำงานแล้วเราต้องลงมาช่วยนะคะ support ทีมของเรานะคะ เราต้องพูดอยู่เสมอว่าเราโชคดีที่เราเจอทีมที่ดีคำพูดที่เป็นบวกมันก็มีส่วนกระตุ้นเรานะคะ เพราะว่าไม่ถ้าเกิดคุณทำไปสักพักแล้วคุณรู้สึกว่าท้อคุณก็จะหยุดแล้วก็เลิกไป แล้วคุณก็จะอาจไปโทษว่าเออบริษัทไม่ดีทำไม่ได้มันไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ถ้าเราคิดบวกเราคิดว่าพรุ่งนี้เราทำได้เราสามารถแนะนำเราสามารถประชาสัมพันธ์เราสามารถเอาหน้าออกมาออกหน้ากล้องหน้าทีวีมันคือตัวเรานะคะ เราต้องบอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราไม่ได้มีอะไรเราแค่เรียนเราไม่ได้เสียตังค์เรียนเราทำออนไลน์บอกต่อเพื่อนว่าสินค้านี้ดียังไงบริษัทดียังไงให้ผลตอบแทนยังไงนะคะเพราะบริษัทนี้นะคะแนะนำเพื่อนเหมือนเหมือนเป็นสหกรณ์นะคะเราเงินมา ฝากสหกรณ์ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แนะนำเพื่อนมาฝากอีกเรา เจ้าของบริษัทเขาก็ให้ค่าแนะนำเรานะคะให้ค่าแนะนำเรา สี่พัน บาทขึ้นไปนะคะจนถึง สี่หมื่น นะคะเสร็จแล้ว เราซื้อซ้ำเราซื้อของเราต้องซื้ออยู่แล้วเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะสำหรับสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยเติมน้ำมันทานข้าว เสริมสวยสระผมอะไรพวกนี้เราทำอยู่แล้วแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่ทำนะคะโดยมาเป็น sign up มาเป็น member ของบริษัทเนี่ยเราก็เอา member ของเราเนี่ยไปซื้อของหรือว่าไปซื้ออะไรก็ได้ผ่านแอปพลิเคชันเราจะได้เงินเข้ามาคืนมานะคะจากยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยจากการที่เราซื้อไปประมาณพันหนึ่งเราได้คืนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเนี่ยเพื่อนๆที่เราแนะนำเข้ามาหรือว่าเพื่อนคนอื่นเขาแนะนำมาเราไม่ได้แนะนำคนเดียวถูกไหมคะเมื่อมีฐาน หนึ่งพัน คนเนี่ยเราซื้อร้อยร้อยคูณพันเราก็ได้ หนึ่งหมื่น ต่อเดือนนะคะจากแค่เปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้บริษัทสินค้ามันส่วนมากจะดีแล้วมันก็เหมือนกันทุกบริษัทเลยแล้วก็เหมือนกันทุกร้านค้านะคะก็คืออยากให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะคือตั้งใจทำแป๊บเดียวเองเราเราลำบากวันนี้เราไม่มีเวลาแต่ว่าเราใช้เวลาทำไปพร้อมๆกับงานประจำเนี่ยก็คือในภายในหกเดือนเราต้องสำเร็จได้เราไม่ได้ขาดทุนอะไรเราได้ เงินเข้ามาเราได้สินค้ามาใช้เราได้สุขภาพที่ดีนะคะก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะอดทนนิดนึงเพราะว่า ไม่นาน ห้าหก เดือนเมื่อเรารู้ระบบเรารู้ทุกอย่างแล้วเราแค่ประชาสัมพันธ์บอกต่อให้เพื่อนซื้อกินซื้อใช้เป็นที่ซื้อนะคะเราก็จะมีรายได้เข้ามาแม้กระทั่งเราหลับเราไปเที่ยวเราไปทำบุญนะคะ มีคนอื่นทำอยู่เราเป็นแฟรนไชส์มันก็มีคนอื่นขยายแฟรนไชส์ไปเรื่อยๆเหมือนแบบ network นะคะเหมือน Facebook เราก็สบายเราก็เอาเงินไปทำบุญเรา นอนหลับหรือว่าตื่นหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เงินมันเข้าตลอดเวลานะคะถ้าเราอยากเป็นอย่างนั้นเขาเรียก passive income นะคะก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกท่านอดทนนิดนึงนะคะตั้งใจทำนะคะก็คือเราหยุดได้พักผ่อนได้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำต่อนะคะมันก็จะต้องสำเร็จถ้าเราตั้งใจนะคะ positive thinking นะคะเราก็ต้องสำเร็จนะคะค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะค่ะสวัสดีค่ะ